เข้ามาอีกคันนะครับผม Nissan Teana นะครับได้หน้าใหม่ล่าสุดนะครับตัว All New Design เลยนะครับผมปี 2020 นะครับรุ่น 2.0 XL นะครับได้สีดำไปเลยนะครับผมเรียบหรูกินใจมากๆเลยนะครับผมใครสนใจอยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับผมรถใหม่จัดเลขไมล์ของเขานะครับ 91,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับราคาแป้นออกห้างนะครับ1,400,000 กว่าบาทนะครับผมวันนี้ราคาตกมาเหลือเพียงแค่นะครับผมครึ่งราคาเลยนะครับมากกว่าครึ่งด้วย 628,000 บาทครับ มาดูไฟหน้าของเจ้า Teana คันนี้นะครับผม All New Design เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ยางปี 2024 เลยนะครับผมโคตรใหม่นะครับโคตรแจ่มนะครับผมมาดูไฟหลังของเจ้า Teana นะครับแล้วได้ LED สีแดงนะครับผมดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับมาดูด้านหลังของเจ้า Teana นะครับผมกว้างใหญ่นะครับเก็บของได้เยอะแน่นอนนะครับผมสมกับเป็นรถไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับใหม่สะอาดกริบเลยไม่เห็นรอยขนแมวเลยดีกว่าคันนี้เหมือนรถป้ายแดงนะผมไม่ได้โม้นะครับผมใหม่มากๆนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมทุกอย่างเนี่ยโอ้โหสีดำนี่ขนาดสีดำยังไม่เห็นรอยเลยนะครับกริบมากๆนะครับเลขไมล์แท้ๆที่ 90,000 โลนะครับผมแต่สภาพเหมือน 9,000 โลนะครับได้กล้องมานะครับ Bird's Eye View นะครับผมแล้วก็ได้กล้องถอยหลังมาชัดเจนนะครับมาสรุปกันนะครับเจ้า Teana คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 10,000 บาทนะครับก็รับรถได้เลยนะครับผมหรือใครสนใจซื้อสดนะครับไม่ต้องเสีย VAT 7%เลยนะครับผมราคานี้เลยนะครับ 628,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ